กลับแล้วครับขบวน ห้าสามสอง นะครับ วันนี้นี่ได้ QSY ห้าสองหนึ่งเก้า นะครับทำขบวนกลับนะครับ เห็นไฟเขียวๆนั่นคือ ห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งมานะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด ออกบ้านไผ่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สัญญาณไฟ ห้าสามหนึ่ง ของวันนี้ก็ออกมาแล้วครับ ออกแก่งคอยมาตั้งแต่สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ มาติดกันนะครับ รถแก๊ส ห้าสามสอง นี่ผ่านบ้านแฮ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ